อ่ะปิดเลยปิดปิดน้ำให้หน่อย เนี่ย แอบเงียบแล้ว แม่แม่นอนหลับ แอบขโมยกล้วย โอ้โห กินกล้วยใหญ่เลย แม่ยังไม่รู้สึกตัวแล้วนี่ พาหนีแม่มาแล้ว หนีแม่มาแล้ว มาแล้วออกมาแล้วออกมาแล้ว ออกมาแล้ว ออกมาแล้ว ดาว อาบน้ำก็ลูกอาบน้ำกัน จะควายคาดเลน เอาเอา ลูกเอา อาบน้ำจะได้สดชื่นลูก ฮะ คาดเลนแล้ว เฮ้เฮ้เฮ้ ตัวเท่าช้าง เย็นดีไหม ฮะ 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 อาบน้ำจะได้สดชื่น เอ๊ เย็นดีไหมครับ เย็นดีไหมครับอาบน้ำคลายร้อนครับ เออเออเออดูนั่งดูนั่ง ดูนั่งดูนั่ง ดูนั่งดูนั่งครับหันหลัง หลังให้พ่ออาบน้ำให้ฮะหันตัวดีๆลูก เอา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  โอ้โอ้โอ้ เด็กห้าขวบนะครับ โตแล้วลูก เล่นเหมือนเด็กอยู่ ไปไหนอีก คานไปไหนอีกคานไปไหนอีกลูกย่องไปไหนอีกอาบน้ำให้มันเสร็จก่อน เฮ้ยเฮ้ย อาบน้ำให้เสร็จก่อน หาของกินแล้วหาของกินแล้วหาของกินแล้ว คานไปแล้วคานไปแล้ว โอ้โหหาของกินในตะกร้ามีของกินไหมลูก ไม่มีเหรอ พยายาม นอนไปเล่น เฮ้ยมันไปเข้าบ้านแล้วนั่น เอาหันไปแล้ว มุดไปแล้ว มุดไปแล้ว ดูดูเช็ดกล้องก่อน อ่ะปิดเลยปิดปิดน้ำให้หน่อย เนี่ย แอบเงียบแล้ว แม่แม่นอนหลับ แอบขโมยกล้วย โอ้ มีกล้วยใหญ่เลย แม่ยังไม่รู้สึกตัวนะเนี่ย ขยับไปอีกขยับไปเรื่อย เขียวใหญ่เลย หรือว่าน้องดาวจะมุดออกทางไหน แม่ยังไม่รู้สึกตัวนะ การหนีแม่มาแล้ว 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 กินกล้วยหมดการหนีแม่มาแล้ว เดี๋ยว จางเจ้าเล่ห์แอบขโมยกล้วยแม่ยังไม่รู้สึกตัว ทำตัวเล็กตัวน้อยนะแอบเนียนนะแม่ไม่รู้แม่นอนหลับ พ่ออาบน้ำให้ นอนแล้วนอน ไปไหนต่อ ไปดูช้างเจ้าเล่ห์นะครับแอบขโมยกล้วยแม่นอน เอาแล้วออกแล้วออกมาแล้ว ออกมาแล้ว ออกมาแล้ว
แม่อะไรไม่เฮ็ดหยังอยู่นี่ เออ ลามานอนยังอยู่นี่ละ เอากล้วยแม่น้ำแน่ กล้วยแม่น้ำแน่เร็วเอ๊ะเอานี่กล้วยแม่น้ำ อันกินกล้วยเร็ว กล้วยแม่น้ำ เอ้ากล้วยข่อยอยู่นี่หายไปไสหมด
เฮ้ยอย่าชี้มาทางนี้ดิ
ฮะ ผู้ใดรัก ผู้ใดรักกล้วยแม่ ฮะ กล้วยแม่ว่าแม่น้อยๆนี่แม่แม่ว่าไปกินแรงแม่ไปใส่หมด แม่นบอ ลักกินกล้วยแม่ตี บือทำทานเนียนทำทานนอนเสย งูเรื่องแกนเจ้า แกนเจ้าลักกินกล้วยแม่ตี แก เออทำเป็นเนียน แม่บัดใดนี่นี่ห้อยเพิ่นนี่ นี่หลักฐานนี่ ย่างเขามาทางไหน ฮะ ย่างมาทางไหนนี่ห้อยกินกล้วยนี่มันมา ทางไหน พูนห้อยแมนหมดเลย เออห้อยแมนหมดเลย พูนออกไปแม่พูนห้อยเพิ่น มาจังไหนล่ะ ปาดบัดนี้จันเจ้ากับพี่เดือนกับแม่แป้งจะได้กินใส่บัดนี้ เออทำเป็นเนียนไอ้ลาย เอ้ยหนูไม่ได้กินนะแม่เพิ่นสิว่าที่นอเบิ่งเพิ่นอ่อนแม่เบิ่งเบิ่ง อะไรได้กินบ่ โอ้บ่ได้กินโอ้บ่ได้กินโอ้อะไรบ่ได้กินจันเจ้าตีจันเบิ่งแม่จะเอาแสไปตีจันเจ้าเบิ่งใส่ไม่เข็นขาอยู่ใส่เงื้อ เบิ่งแม่สิไปตีจันเจ้าเบิ่งกันน่ะจันเจ้าสิกิน เอ๊ะจันเจ้านี่แอบบ่ดีมากินกล้วยแม่หมด เบิ่งแม่ไปสำรวจเบิ่งก่อนผู้ใดกิน เบิ่งไปหาไม่แสมาตีคนมึงกันน่ะ เบิ่งกันน่ะ เบิ่งเบิ่งเบิ่งผู้ใดมันลักกินกล้วยเบิ่งเบิ่งทำท่าแกล้งว่าจันเจ้าเบิ่ง ตีคนมึงกันน่ะ เบิ่งตีคนมึงกันน่ะเบิ่งตีคนมึงกันน่ะตีมึงกันน่ะตีมึงกันน่ะไปมึงน่ะนั่นนั่นข้างนี้อีกตีมึงตีจันเจ้ามึงมีดาว เบิ่งกันหน้าเบิ่งกันหน้าผู้ใดเหรอผู้ใดเหรอผู้ใด ผู้ใดผู้ใดมันลักกล้วยแม่ผู้ใด เออเบิ่งเบิ่งห้อยเพิ่นมุดเข้ามาเบิ่งเบิ่งเฮ็ดหน้าตาเสยเลยเบิ่งเบิ่งตีคนกันนะ เอ้ย ตีคนกันนะตีคนกันนะ ตีเจ้าบาทเท่าไหนเนาะ เฮ็ดหน้าตาเฉยเลยลักกินกล้วยเขาแล้วนะ หมดแล้วบัดนี้หากินเองเด้อบัดนี้หมดแล้วเด้ โอ้ย นอนเผลอแน่บ่ได้เผลอแน่บ่ได้ เผลอแน่บ่ได้ คุณทำเป็นเนียนทำเป็นเนียนคุณทำเป็นเนียนไป หมดแล้วก็แล้วไป กล้วย ลากกินกล้วยหลายอิ่มลงบ่ได้กิ่งลงเลยสิ เดินลงไม่ได้คานลงไม่ได้ต้องกิ้งลงเอาปอด กินคักกินแน่กินจนได้กิ้งลง เออกินจนได้กิ้งลง เอฟ ซี เบิ่งเอา นี่แหละโทษฐานที่แอบขโมยแม่กินนะดูพุง แบบว่าอุ้ยนอนเลย อิ่มขโมยกินอิ่มแล้วนอนเลยโอ้ย โอ้ยโอ้ยคุณตัวเล็กตัวน้อยโอ้ยกินอิ่มแล้วกิ้งลงเลย โอ้หนูลงไม่ไหวดูพื้นมันชันนะคะ เอฟ ซี น้องแบบเดินลงไม่ได้นะกิ้งลงไปเลย เออ มือหลังนี่แม่เผลอบ่ได้เลยแม่นบ่นี่ ใช่ไหม วันหน้าแม่เผลอไม่ได้เลยใช่ไหมหนูจะไม่แอบขโมยกินอีกใช่ไหมครับ โอ้ไม่แล้วแม่จะไม่เอากล้วยไว้ตรงนี้แล้วเดี๋ยววันหน้าแม่จะไปไว้ที่อื่นไม่งั้นหนูก็ไม่แอบขโมยกิน ไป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 อิ่มแล้วก็ไปสลายพุงได้แล้วไปหนูไปสลายพุงนะลูกนะ ไป ดูมันไปไม่ได้ท้องกลางแล้วนี่ ทำไงอะจะสลายพุงได้ดูเดินก็เดินไม่ได้แล้วทีนี้ เอฟ ซี ทำไงพุงกลางแล้วนอนดีกว่า <laughs> นอนแล้ว โอ้ ยโอ้ยนี่เหตุการณ์มันฟ้องหนูจะบอกว่าจันเจ้ากินไม่ได้นะดูเหตุการณ์มันฟ้องดู ดูกินจนอิ่มจนไปไม่ได้จนกิ้งเอาดู อย่าไปโทษจันเจ้านะ โอ้ยมีการโทษจันเจ้าว่าจันเจ้าแอบขโมยกินที่ไหนได้ดูค่ะ เอาโอ้ โอ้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 ยลุกไม่ขึ้นอุ้ย กินเยอะขนาดนั้นเลยเดี๋ยวอ้วน อุ้ย โอ้กินกินเยอะจนขนาดหนูเดินไม่ไหวเลยนะ หนูต้องกิ้งเอานะลูกโอ้อะไรจะขนาดนั้น รู้แล้วค่ะรู้แล้วใครแอบขโมยกิน จะมุดเข้ามาอีกทำไม มันหมดแล้วกล้วยนั่นน่ะ พอแล้วไปสลายพุงก่อนเห็นไหมมันมาไม่ได้แล้วน่ะ ไปไปไปสลายพุงก่อนไปลูกไป หนูจะมาทำไม อุ้ยยังกับตัวเองตัวนกตัวเล็กตัวน้อยเราดูดูดูใต้ถุนม่านก็ต่ำๆแล้วหนูจะมาทำไมโอ้ย
คานออกมาถึงนี้แล้ว คานออกมาถึงนี้แล้ว
โอ้ยน้องยังสีน้ำกลแม่มาอยู่
คานไปแล้วคานมาอีกแล้ว
เอาสันเอาเอารางวัลเอาลูกเอาคนเก่งของแม่เอาเอาเอา โอ้ย เรายังข้าน้ำกลแม่มาอยู่
เรื่องคานนี้ที่หนึ่งเลย
ตัวเล็กตัวน้อยของแม่โอ้ย และยังทำตัวเหมือนเด็กแรกเกิดอยู่เลยลูกเอ้ยไอตัวเล็กตัวน้อยของแม่อืมเก่งหลายโอ้อะไรเก่งที่สุดในโลกเลยโอ้ครับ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 หนูรักแม่ไหมหนูรักรักหนูรักแม่ไหมครับหนูรักแม่ไหมครับไหนรักกระจุกก่อนเร็ว หนูรักแม่ไหม มารักแม่ไหมหนูรักแม่ไหมครับแม่ฮักกันบ่รักแม่ไหมรักแม่ไหมครับรักไหมครับ รักแม่ไหมครับ รักไหมครับโอ้โห รัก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 ครับรักรักรัก ไป ไปสลายพุงได้ลูกเด้อกินหลายแล้วไป ไปสลายพุงกันดีกว่าไป